สวัสดีครับสมาชิกเพจ The Search เทรดทองทุกท่าน สวัสดีวันศุกร์ที่ 3 กันยายน 2564 ครับ วันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์เหมือนเดิมครับแนะนำนักลงทุนถ้าเคลียร์พอร์ตได้เคลียร์พอร์ตออกนอกตลาดนะครับ เพื่อที่เราจะได้หยุดในวันพักผ่อน ด้วยความสบายใจ นะครับแล้วสัปดาห์หน้าเราก็ค่อยมาวางแผนกันใหม่ ว่าแนวโน้มใหม่เป็นอย่างไร เราก็ค่อยวางแผนและ action กันใหม่ครับ รถไฟมีตลอดเวลาครับไม่ต้องกลัวตกขบวนครับ ขบวนใหม่มีมาตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ แนะนำว่าราคาทองยังคง sideway อยู่ในกรอบแนวโน้มเดิมนั่นก็คือ 1,795 ถึง 1,825 เหรียญนะครับดังนั้น ในระหว่างนี้วันนี้จะมีประกาศตัวเลขหลายตัวมากที่สำคัญของสหรัฐอเมริกา ราคาคาดการณ์ว่าจะมีการแกว่งตัวผันผวนอาจจะรุนแรง อาจจะนะครับเพราะฉะนั้น แนะนำว่าถ้าเคลียร์พอร์ตการลงทุนได้เราก็เคลียร์ออกไปก่อนครับเพื่อเราจะได้พักผ่อนด้วยความสบายใจในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการความเสี่ยงกับพอร์ตการลงทุน ชอบให้หัวใจเต้นแรง ชอบให้มีความตื่นเต้นเร้าใจกับพอร์ตการลงทุนวันนี้เป็นวันที่เหมาะสมในการที่จะทำให้หัวใจสูบฉีดรุนแรงครับเพราะตัวเลขประกาศมีหลายตัวมากครับราคาทองผันผวนแน่นอนครับดังนั้น ขึ้นก็ขายลงก็ซื้อเทรดทำกำไรเล่นรอบสั้นๆนะครับเล่นรอบสั้นๆนะครับ เพื่อให้หัวใจสูบฉีดครับอย่าทุ่มเทหมดพอร์ตนะครับ อย่าลืมว่าถ้าวันนี้เราเข้าไป action กับตลาด Stop Loss เป็นอาวุธเพียงชนิดเดียวที่จะช่วยท่านได้ อย่าลืมตั้ง Stop Loss ทุกครั้งที่ลงทุนในวันนี้นะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่ต้องการความเสี่ยงกับพอร์ตการลงทุนแนะนำเคลียร์พอร์ตได้เคลียร์พอร์ตครับออกนอกตลาดครับสไตล์ใครสไตล์มันครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ